อุกอาจ วงจรปิดจับภาพหัวขโมยบุกบ้านผู้ใหญ่ต้อยนาจอมเทียนพยายามลักทรัพย์แต่ตำรวจรวบทันควัน ช่วงเช้าของวันนี้นะคะพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายพยายามลักทรัพย์ภายในบ้านเลขที่ 82 หมู่ 8 ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งเป็นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ผู้ใหญ่เตือนใจทรัพย์นาหรือผู้ใหญ่ต้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลนาจอมเทียนนะคะหลังรับแจ้งจึงรุดเดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีพร้อมพันตำรวจโทอดิศรกองโกยรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเขตนะคะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายได้ปีนกำแพงเข้ามาทางด้านข้างของตัวบ้านจากนั้นเดินออกไปนำเครื่องมือกลับมาพยายามงัดแงะหน้าต่างและประตูค่ะเพื่อที่จะเข้าไปลักทรัพย์นะคะแต่ขณะนั้นมีผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยได้ยินเสียงผิดปกติและตื่นขึ้นมาพบเห็นทำให้คนร้ายรีบหลบหนีออกไปจากบ้านทันทีต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนำโดยพันตำรวจโทอดิศรกองโกยรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนได้ติดตามจับกุมคนร้ายซึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองได้ที่บริเวณแยกบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ3กิโลเมตรภายหลังเกิดเหตุได้1ชั่วโมงค่ะจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุและสอบสวนเพิ่มเติมทราบชื่อคือนายพรสัญชาติพม่าอายุ50ปีซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วค่ะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตบุกรุกเคหสถานพยายามลักทรัพย์โดยทำลายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางด้านของผู้ใหญ่เตือนจิตทรัพย์นาหรือว่าผู้ใหญ่ต้อยนะคะท่านก็บอกว่าแม่บ้านของท่านเนี่ยตื่นมาแล้วก็เดินเข้าครัวได้ยินเสียงดังลักษณะคล้ายคนเดินจึงออกไปดูก็พบว่าคนร้ายเนี่ยเดินอยู่ภายในบ้านค่ะจึงรีบไปตามแม่บ้านอีกคนมาเป็นเพื่อนแล้วรีบโทรศัพท์แจ้งผู้ใหญ่บ้านที่นอนอยู่ภายในห้องนอนนะคะก่อนที่คนร้ายรู้ว่าคนในบ้านเนี่ยรู้ตัวละจึงรีบหนีออกไป จากนั้นค่ะได้โทรศัพท์แจ้งไปที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนนะคะให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและวิทยุแจ้งรูปพรรณคนร้ายจนชุดสืบสวนติดตามจับกุมได้บริเวณแยกบ้านอำเภอซึ่งใช้เวลาเพียง 20 นาทีหลังจากโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานไวมากและจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนที่ทำงานอย่างรวดเร็วในการจับคนร้ายได้ในครั้งนี้ชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยต่างก็ขอบคุณแล้วก็อุ่นใจนะคะในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน